อ๋อผลักออกข้างนอกอะพี่
อุ้ยนี่ไงนี่ไงบุกอึ่งอ่างบุกอึ่งอ่าง
มาดิมาดิ
บุกอึ่งอ่างแบ็ค
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นว้า
ผมเฮ้ย เรียบร้อย ฮู ฮูฮูฮู
เฮ้ย
อู้อึ่งบุก
ก็มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้
เอ้ยเปื่อย
ย ฮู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  ซูโม่
เก่งเลย เก่งเลยเมื่อกี้
ฮู ฮูฮู ฮูฮูฮูเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์ทะลุไปเลยแบ็ค
โอ้
แบ็คใจเย็นมึงต้องเข้าใจด่านก่อน อู้มันตั้งท่าโอ้ย ไอ้สัตว์มึงเบรกไว้อยู่อะไรครับอะไรครับ
ครับ
มาดิครับมาดิครับ
สวัสดีครับ แม่งเฮ้ยไหลเป็นป่าเลย
ไอ้สัส มึงมามึงมา เฮ้ยมันจะเอามึงเหรอแบ็คมึงสู้กับมันก่อนเลยเออสวยสวย
ไอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ต้องอยู่โซนกลางๆให้ได้มันจะเด้ง
ไอ้ อ้าว ไปหาเพื่อน
ใช้ตาลมดิจิตอล มันจะเด้ง
ไอ้
นี่ก็
ไอ้
ตาลม อุบาอุบาอุบาแบ็คใช้ตาลมใช้ตาลมมันใช้ตาลมใช้ตาลมแบ็คใช้ตาลม
อะไร อะไรอะไร
ใช้ตาลมเออใช้ตาลมมัน
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมันตายแล้วแบ็ค มึงเอาดิมึงก็มาดิ
ก็มาเลย
เอาเหี้ย
จะเราเว้ยจะเราเว้ยแต่มันนมมันใหญ่ยังวะครับผม
ตัวผู้หญิงไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อะไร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 ครับอะไรครับอะไรครับ
กุ้ง
ไอ้ ไอ้สัตว์ ปิวเลี้ยงตัวก็
สามสิบแม่
ว้า
จะไปได้
โอ้เสียแล้วสกอร์เลยสอ
โดนบ้า
我掉错我是了我的
มันจะให้โอ้
哇是了哦哦哦哦哦
โอ้โอ้โอ้
哦哦哦哦
ว้า ว
哦哦哦哦
เออเออ
哦哦哇
แม่เพื่อน
ฮู
เฮ้ย
ฮูฮู เอาวะ
เอา
เดี๋ยวสโลว์โอเคเลย บุบ้าบุบ้าดิ
มาไหนวันนี้
ฮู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 เฮ้ยมันจะเอากูคนแรกเลยไอ้เหี้ยแบ็ค ฮูฮู ฮู ฮู
เฮ้ยต่อยแล้ว
ฮูเดี๋ยวพี่แก้แค้นเองพี่แก้แค้นมันเอง
โอเคพี่สู้ๆพี่สู้
โอ้เสียแล้วสุดยอดสุดยอดโอ้ได้ปะโอ้โอ้โหโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบตกแล้วเกือบตกแล้ว
เฮ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น เสียแล้วโอ้ถึงแก
ตีหินไหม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 เฮ้ยอย่าตกแล้ว
เสียแล้ว หัวจะมาหัวจะมา
มาเลยไป
แบกเอ้ยไอ้เหี้ย มันเก่งเกินไปแล้วมันจะทำตัวเก่งเกินไปแล้วมันจะเหิมเกินไปแล้วฮู้ ฮู้
เอ้ยจะหนีอ่ะ
ฮู้
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฮู้
เฮ้ย
ฮู้ ฮู้ ฮู้
ไอ้
ฮู้
ไอ้
ฮู้
เฮ้ย
ฮู้
ฮู้
ฮู้ฮู้
ไอ้จะได้เว้ย
สัตว์เอ้ย เรามาดูคนเล่นเป็นนะแล้วเราจะแบบยืนตั้งท่ารับมันจะเป็นยังไงมา
จัดไปจัดไป
ไม่ ไม่ กูขอคนเดียวพอไอ้เหี้ยสองคนนี่แหละไม่ต้องถึงสามหรอกขอร้อง โอ้โหสี่ <laughs> สี่ เป๊กตั้งท่าไงไม่ได้ว่ะตัวเนี้ย โบ๊ะโบ๊ะก่อน
เฮ้ยมันเก่งยังวะ
โอ้ โอ้สีบ้าล่ะ โบ๊ะ
เฮ้ยมันเอาบ้างมันเอาบ้างพี่มันเอาบ้างไอ้เขียว
มันเอาบ้าว่ะมันเอาบ้าว่ะเฮ้ยกูตก
ไอ้อ๋อตกเอียวแม่ง้เอ
โอ ไอ้เหี้ย้
ยดูนะครับว่าใครจะเป็นคนชนะนะครับ
เฮ้ย
โอ
โอ้
้
แม่งยังเอาเว้ย
ไอเหลืองแม่งอย่างเอาบอกแม่งเอาแม่งก่อนดิพี่
ลุมแม่งก่อนดิลุมแม่งไอ้เหลืองดินี่ไงไอ้สัตว์เฮ้ย
ไปแล้วไอเหลืองไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ยโอ
เฮ้ยเหลือแล้วส้องคนอ่ะพี่ชาย
ย อย่าเลยแบ็คโบ๊ะ
อาจาร
เอ้ กูได้แต้มของเขาแล้วไอ้เหี้ยได้แต้มของเขาแล้ว
ไอเหลืองไอเหลืองพี่ไอเหลือง
ไอ้เหลืองก่อนนะ
ไอเหลืองโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแบ็คไม่ใช่แล้ว
ไอเหลืองแม่ง เฮ้ยพี่เหลืองพี่กับมัน
เหลืองเหลืองอย่ากูขอโทษเหลืองเหลือง
ตึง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 
หู หูเฮ้ยเฮ้ย
เอาไป เอา
โดนรถชนเลยมึงไอ้สัตว์ เอลโซชิเรโกเซ อาสุโรโกเตะโอ้
ไอ้ลงมาแล้ว
อู้ อู้เฮ้ยไอ้เชี่ยพอดีเลย
เฮ้ยไอ้
เอ้ย
เอาไปดิ
เอาดิเฮีย
ไอ้ เอาจะแล้วเว้ย
ฮู้
เฮ้ยจะเป็น โอ้ปักไปไปโอ้โห
ฮู้ ฮู้
โอ้โห
โอ้ ฮู้ ฮู้
โอ้โหโคตรไกลเลย
ฮู้ ฮู้ว้า
ปัง ไอ้ไง
เล่นเกมไวเหรอน้องชายโอ้จะเอาตั้งแต่ต้นเลย
แม่งมันจังไวจังว่าเอาแล้วผมจะเล่นดีๆแล้วผมจะไม่เร็วแล้ว
เอาดีๆเอาดีๆ
ผมจะไม่เร็วแล้ว
ฮู้โอ้ โห มันเอาว่ามันเอาว่า เฮ้ยเอาว่า
ผม เป็นนักซูโม่เก่ามาก่อนพี่ เฮ้ยจะ
ไปหาเหี้ยอะไรตรงนั้นไอ้สัตว์ ไม่เป็นไร ฮู้
ไอ้ไอ้ ว้า
I am sumo
อ๋อ ซูโม่ซูโม่ กาก
เอางี้ไหมยืนวัดกันตรงหลุมกลางเนี่ยมันจะเป็นรูใช่ป่ะเอากูเข้าก่อน
มาดิ อ่ะ
นับ1 ถึง 3 1 2 3
<laughs>
ลงคู่
อ๋อผมรู้ว่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วโอเคโอเคอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตัวนี้วัดกันนะตัวนี้วัดนะตัวนี้วัดนะเอาเลือกก้อนหนึ่งเลือกก้อนกูเลือกก้อนนี้
อยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะ เราอยู่ตรงนี้โอเค
มาวัดกันเลย มาดูว่าใครจะได้ตก
เอานะครับไป
อู้
ให้ผมไปเร็วนี่3 วินะ3 วินะนี่
3 วินะ
ผมก่อน
เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อนก็ได้
ผมก่อนผมก่อน พี่เอาผมก่อนผมก่อนหนึ่ง
เอา 1 2
สอง
3 ออก1
สาม หนึ่ง
2 3 ออกเข้าไปเลย
สอง แม่งไง
สนุกกว่าสนุกกว่าสนุกกว่า
เฮ้ยผมขอตรงนี้ผมขอตรงนี้
ไปเรื่องอีกเรื่องอีก เอา
ขอตรงนี้
ก็อยู่มึงอ่ะกูเสียใจมึงอ่ะ
ไอ้เจ๊ใจแล้วไม่จะแพ้แล้วเฮ้ยไปก่อน
ไม่
ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้โอเค
อะไร
ว้าย
ไอ้พี่ไอ้
ว้าย
อะไรเล่าเหลี่ยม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 
มึงไอ้เหลี่ยมมึงชาร์จไอ้สัตว์
ไม่ผมจะได้เฉยไง
โอ้เออด่าดิเหรอ
อันนี้ผมก่อนให้ผมก่อน
เอามึงก่อน1 2 3 เอาออกไปออกไป
หนึ่ง สอ ง
เฮ้ยนับช้าสิเฮ้ย
สอง สามโอเคโอเคหนึ่ง
1 2 3 ไปไปไป
ไอ้อะไรวะไม่เอาเร็วกัน เร็วเร็วจังหวะ เร็วโกงอ่ะพี่โกงอ่ะพี่โกงผมอ่ะ
เอ้ ย
แม่งหนุกจังวะ
แม่งจะสลับกันไปสลับกันมาที่ด่านนี้เยอะหรอวะไอ้เหี้ย
ดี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 มาดีดี
โอ้ยังไม่เลือกนะครับเอาแบ๊กอยู่แบบขยับไปเรื่อยจนกว่าแบบจะเหลืออันสุดท้ายดีกว่าแบบนั้นดีกว่าแบบนั้นดีกว่า
ผมขอตรงนี้ขอตรงนี้ มาดิมาดิ มาดิแล้วสู้กันสุดท้ายมั้ยนะ
ไม่สู้ไม่สู้ใครอยู่ได้ก็ใครลงช้าที่สุดก็ไม่ตายอ่ะแค่นั้นเอง
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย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 ฝั่งกูเหลือ 3เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเรือสองแล้วเขาเรือสองแล้วเอ้ยเราหนึ่งแล้วเราหนึ่งแล้ว
เฮ้ยมึงแตกสองได้ไงวะ แบ็คต้องฝั่งมึงแล้วต้องฝั่งมึงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือคนละดึงเหลือคนละดึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปเลย
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเหลี่ยมไอ้สัตว์เหลี่ยมไอ้เหี้ย เหลี่ยมไอ้สัตว์แม่ง
เฮ้ย จะน่าว่ะโอ้จะน่าว่ะ
โคตรเหลี่ยมเลยเหี้ย
แล้วว่ะ
พวกแม่งของตัวเองแตกแม่งพุ่งมาหาของกูไอ้สัตว์
ไป ดูตาผม